โอเค สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น map All Star ซึ่งโอ้โห ไม่ได้เล่นมานานมาก ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ากันครั้งแรก คือมัน map All Star เขาแบบทำใหม่นะ คือมันเรียกว่าอะไร มันแบบเหมือนเริ่มใหม่อ่ะ เหมือนเป็นทำ map ใหม่ไปเลย โอเค เข้ามาแล้วครับตอนนี้ คลิกปุ๊บ ตอนนี้เราได้ตัวมานะ แต่ว่า <laughs> มันไม่โหลด โอเค แต่ก็เอ้ยโอเค ตัวนี้ ไออ๋อ อูริว โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดอะไรสักหน่อยนะ แต่ก็ระหว่างที่รอโหลด เช็ค โอเค ก็เหมือนเราก็คือแบบเนี้ยเริ่มต้นใหม่เลย แต่ว่า map ก็ยัง เอ้ย มันเหมือนเดิมอยู่นะ map โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ตัวอะไรที่มันยังไม่โหลดก็ปล่อยมันไว้ แน่นอนว่าเริ่มมาเนี่ย เราก็ต้อง story สตีล่อโอเคนะฮะ let's go start ไปเลย มาแล้วครับตอนนี้ โอเค เข้า map ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ มันจะแบบมันยังไม่โหลดไง วางซันจิไว้นะปึ๊บเดี๋ยวอ๋อวางไม่ได้นี่หว่า วางโกคูไปครับ นี่พลังขึ้นเตา นี่ทำไมมอนหลุด skip wave เดี๋ยวนี้ story แรกนะเนี่ยเฮ้บจัดไป โอเค แล้วสิ่งที่ต้องมีในเกมแนวนี้ก็คือเนี่ย ไอ้คูณ3โอ้โห แล้วคือแบบว่า game pass เราก็ต้องซื้อใหม่นะ เดี๋ยวเจอซันจิเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ตัวเรามันปาอะไรดาวกระจายด้วยเจออูริวต้องวางไว้ข้างบน วางไว้บนนี้อ๋อไม่ใช่ มันเป็นแค่แอนิเมชันการวางตัวปุ๊บ นี่อย่างนี้โอเคทำดีทำดี แต่เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าภาพแนวแนวเดียวกันปะเดี๋ยวนี้แบบว่า Tower Defense มันเขาเรียกว่าอะไรภาพมันเหมือนกันหมดเลยเนี่ยเอาซันจิไปให้ตันปึ๊บอ๋อเราต้องไปหาตัว ต้องหาตัวทำเงินก่อนครับ อันดับแรก แล้วก็หาอะไรตัว buff อีกนู่นนี่นั่น การเริ่มต้นใหม่ใน map เดิมปึ๊บนี่พลังขึ้นเต่า โอเคครับ เราก็จะลง story จนถึง story ที่เราไปไม่ได้แล้วกันไปไม่ไหวปึ๊บโอ้บอสมาแล้วมีเตือนงี้ด้วย วางโกคูได้4ตัวนะครับ ตอนนี้จัดการมันเลยทำไมถึกจังวะแป๊บหนึ่งไม่ได้การละโหตัวที่ให้มาเริ่มต้นมันกากขนาดนี้เหรออ้าวชนะแล้วนี่ว่าไปต่อครับ next level ยาวๆไปครับ ตอนนี้ ฮึบอาคาอินุโอ้โหเดี๋ยวนี้ทำฉากแบบนี้ เราต้องเวล50นะครับถึงจะปลดล็อกช่องทุกตัว6ตัวละครเหมือนเดิมหรือเปล่าใช่ไหมจำไม่ได้ละ <laughs> ก็น่าจะ6ตัวนี่แหละ แจ้งเตือนแล้วครับอันนี้เดี๋ยว มันโรบินปะเนี่ยทำไมหน้าเป็นโรบิน หรือว่าใส่ชุดทหารเรือ แต่จริงแบบพวกTower Defense เนี่ยอยากจะแนะนำว่ามีเรียกว่าอะไรมีที่กระโดดให้เล่นไหม บางทีมันเบื่อไง แบบว่าอยากกระโดดเป็นคนชอบกระโดดไงแบบนี่ชอบปีน ทำแบบ ตรงนี้ก็ปีนได้นี่หว่า ทำแบบว่าให้ปีนเล่นอย่างเงี้ยเอ้ย ตรงนี้ก็ใช้ได้อ้าวนะปีนไม่ได้ละ มาแล้วครับเวลาบอสออกมาจะแจ้งเตือนอย่างงี้ โอ้ มีหลอดให้ดูแล้ว ผมว่าเดี๋ยวขอกลับไปสุ่ม มันน่าจะแจกอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวไปล็อบบี้แป๊บ โอเคตอนนี้มีอยู่540 gem เราก็สุ่มเลยครับ ตอนนี้มีตัวอะไรบ้างเราก็ไม่รู้หรอก แต่ก็อยากสุ่ม เฮ้บ นี่ทันจิโร่ชัวร์ โอเคนี้อูริวเรามีละ ลูฟี่ เราอ่านชื่อเอานะ อันนี้มันเจนน่าจะเกนหรือเปล่าเมื่อกี้ตัวอะไรมันแร ตัวไหนมันหายาก 1% อ๋อยูนี้ตัวอะไรอีกวะเนี่ย เหมือนเราจะได้ทันจิโร่มาเดี๋ยวนะมันมี2แบบอ๋อ4ดาว งั้นเราโกคูออกไป แล้วก็เอาเกนเข้ามา เดี๋ยวมี buff ด้วยเหรอแล้วที่สุ่ม buff อยู่ไหนเนี่ย robot คืออะไร นี่ไง trade reroll มีการสุ่ม buff นะแล้วเรามีเท่าไหร่เนี่ย reroll เล่นๆอ๋อนี่คือจำนวนของเรา นี่นะ buff all star ตึงสุด มี buff แบบนี้ มันก็เกลือสิครับ challenge นับต้องเวล20บวก อ๋อแต่เรากดดูได้ก่อน เอ้ย Hidden Potential คืออะไร Stat อ๋อมี stat อีกนะฮะ อันนี้น่าจะตึงสุดละ SS สามารถมารีอันนี้ได้รี stat ก็ถือว่ามีอะไรให้ทำมากขึ้น ไม่มีอะไรให้เกลือมากขึ้น
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมลงไป story ที่2ด่านที่2ผมก็แพ้แล้วนะ เราต้องไปหาตัว โอเคตู้กำลังจะรีนะเรารอรีดีกว่า ฮึบโอ้ยหนวดขาวว่ะ หนวดขาวก็จัดดิ ฮึบ หนวดขาว เฮ้ยอิตาโรริ ฮึบไม่มี แต่ว่าเขามีการันตีอยู่ เราน่ะไม่ต้องการันตีหรอก โอเค มันมีตัวที่ EVO ได้ไหม EVO ไม่ได้เลยแหละ หนวดขาวไม่ออกเลย เฮ้ย มันมีตู้ X เอ้า ตู้ X เป็นหนวดดำ เฮ้ย หนวดดำมันยัง slow อยู่ปะ เราก็ตัวจำเป็นนะเนี่ย ตัว slow อันนี้คืออะไรครับโร ปึ๊บ ลอง roll สิ อ๋อ เป็นไอเกมนี้ มีลงไทเอ้านะฮะ แต่จริงๆเราก็ ยังไม่ไหวหรอก เวล25ด้วย อ้าว <laughs> ทำไมต้อง warp ทะลุมาก็ได้นี่หว่า โอเคทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมไปฟาร์มก่อน อาจจะลง story แล้วถ้าลงไหวไม่ไหวก็อาจจะต้องลงแบบลง story ที่มันลงไหวแล้วก็ ปั๊มเวลไปก่อนนะ แบบฟาร์มไปก่อน โอ้โห บอกเลยครับว่ายาวๆ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ผ่าน story 3แล้วนะ เหลือแต่ story 4ซึ่งที่เราผ่านได้เนี่ย เพราะว่าผมไปสุ่มเอาอิจิโกะมานะ และตอนนี้เราเวล20แล้ว โอเค และในที่สุดมาแล้วตัวทำเงิน เป็นเชฟราเมง4ดาวเองเหรอ เชฟ ปุ๊บโอเค เราก็จะไปสุ่ม buff ให้มันด้วย buff สำหรับตัวทำเงินก็คือ ไมดัสนี่ไง บวก25 farm income แต่ก็โอกาสได้มัน 5% นะ มันก็ถือว่าเป็น buff ที่ อาจจะค่อนข้างหายากนิดนึง ไป เฮ้บ เอาได้ <laughs> ได้เฉย แล้วก็เดี๋ยวผมใส่โค้ดก่อน นี่ครับ ที่ใส่โค้ด มีโค้ดอยู่ประมาณ6โค้ด ใส่โค้ดเรียบร้อย ตอนนี้เรามี 7,000 gem ละ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย ปึ๊บ อ๋อที่สุ่ม stat ซึ่งเราเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้สุ่ม stat ตัวที่เราจะปั้นนะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะปั้นตัวไหน premium capsule premium capsule ปึ๊บ อะไรวะ ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็น skin นะเนี่ย อ๋อ เรามีเมฆสีทองนะฮะ ปึ๊บ อ้าว เมฆสีทองอันนั้นมันคืออะไร แต่อันนี้น่าจะขี่ใช่ไหม คืออะไรวะ อ๋อ มันเป็นใส่เหมือนอิโมจิอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวดู summon อีกรอบ อุ้ยทรงจินวูอ่ะ ตึงไหม เราไม่มีข้อมูลซะด้วยสิ ไหนๆแล้ว เราก็ต้องจัดแล้วล่ะ ไป การันตีแน่นอน <laughs> เนี่ย การันตีแน่นอน มี skip all ไหม อ้าว <laughs> ไม่การันตี พอจะได้มันก็ได้อะเนาะ สาย summoner ด้วยว่ะเรียกนักรบเงาเหรอแต่ stat ค่อนข้างดีอยู่เนี่ย มีแต่ SSS นี่แหละตัวปั้นเรา แต่คิดแล้วน่าจะหายากอยู่นะเนี่ยได้จาก จินซุง NPC Mission จินซังเราต้องไปหาไอ้ตัว NPC แบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปลง story ให้มันครบก่อน เราได้จินซังมาละ เราน่าจะลงผ่านทุก story แต่ค่าวางนี่ก็ใช่ย่อยอยู่ จินโบลุย ฮึบ อ๋อขี่เมฆอ๋อมันเป็นแอนิเมชันนั้นที่เราใส่ปะเมฆสีทองเมื่อกี้ ตอนแรกงงเลยจินบูทำไมมันขี่เมฆทอง ตีมันเลย อ้าว นึกว่าจะแบบเข้าแบบฟิงฟิงฟิง ยืนตีแบบอย่างเงี้ย อาจจะต้อง up เฮ้บนี่แหละกระโดดไปนี่อันนี้ กระโดดไปฟัน max แล้วครับเราต้องไป ascend <laughs> ถึงจะเพิ่มได้ แล้วทำไมอิจิโกะชุดเป็นไง โอเคครับตอนนี้ก็ลงเสร็จแล้วครับไปต่อไม่ได้ละเน็กไม่ได้ ตอนนี้มีซูคุนะกับเอเลน น่าจะได้ทั้งคู่นะ โอเคเอาซูคุนะก่อน อ้าว เต็มเดี๋ยว เพิ่ม ได้ทีละ20เหรอ โอเคเรียบร้อย ได้แบบการันตี ต่อไปเอเลนนับขอไม่การันตี เช็คดวงกันหน่อย 1% น่ะ มีอยู่จริง เฮ้ยมีอยู่จริง <coughs> รู้สึกเราสุ่มแต่ตู้ X นี่จะไม่ต้องการันตีนะ ซูคุนะตัวตีแอร์ด้วยใช่ไหมเนี่ยฮิล แล้วก็ติดเลือดไหล เอเลนก็เป็นสาย summoner เอเลนอีโวไม่ได้ซูคุนะเอ็กเซนได้ จากนั้นเราก็จะสุ่ม buff กัน โอ้เรามี70เลยเหรอนี่นะสิ่งที่เราต้องการ all star 0.2% มาก่อนจะจากกันไป เรามาดู ความเกลือ ฮึบเฮ้ยทำไมอันนี้ดูดีบวก15ระยะ attack อันนี้ random บุ๊บบุ๊บ มันดีป่าวะ ผมว่ายังไม่สุด ฮึบ นี่ แต่จริงๆเมื่อกี้เราน่าเอาไว้ก่อนก็ได้นะ <laughs> แล้วเราไปสุ่มพวกซูคุนะต่อ ฮึบนี่ Tempest ลดปุ๊บ speed แล้วก็ dot damage อะ จินวูมันไม่ใช่ dot damage ไม่ใช่อันเนี้ยโอ้โหแทง เอามาทำไมวะนะ ฮึบนี่ EXP โอ้โหสายเก็บเบลเนี่ย อันนี้ damage เราต้องเอาไว้ก่อนปะ ผมว่าเอาไว้ก่อนไม่งั้นเราอาจจะไม่เหลืออะไร มาซูคุนะ โอ้โหแทง ฮึบนี่อันนี้ก็ เอาไว้ก่อนนะ มาเอเลน ฮึบอ้าวอันนี้มันฟาร์มเวลใช่ไหมเนี่ย ฮึบโอ้โหไม่อยากฟาร์มเวลไม่เอาแทง เฮ้บ ปึ๊บ template ละ มัน dot ไหมวะ แต่มันก็ลดตีเร็วอยู่นะเนี่ยโหเดี๋ยวเอเลนตี38ใช่ปะเนี่ย โอเคผมว่าเดี๋ยวเอานี้ไปก่อน ต่อไปเรากลับมาจินวู ไอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอาม่วงๆงี้ไม่ ก็น่าจะดีอยู่แต่ว่ามันยังไม่สุดไง เฮ้ยแต่ว่านี่ไงลด speed เปิบบวกระยะ บวก shield damage นี่มันคือยังไงวะ อ๋อทำลายเกาะเหมือนทำลายเกาะบวก1 Special Unit Move คือยังไงวะเนี่ยแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเราใช้ไปก่อนต่อไปเรากลับมาซูคุนะ all star อ๋อแสดงว่าถ้าเราได้ buff ตึงๆเนี่ยเมื่อกี้มันจะมี เอฟเฟกต์ขึ้นหน้าจอ ตอนนี้รู้สึกจะเกลือแล้วครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยบวกอ๋อวางเพิ่ม1โอ้โห ผมว่าหมดตูด หมดตูด เฮ้ยทำไม โอ้โหพอมาซูคุนะแล้วมันหมดตูดเลยวะ ผมว่าเอานี้ไปก่อนหรือว่าจะหมดตูดอะ หมดตูดก็หมดดิ โอ้โหเราได้แทงอันสุดท้าย โอเคก็ไว้เท่านี้นะกับแมป All Star ซึ่งก็ถือว่า ทำใหม่แล้วก็ทำดีนะ มีอะไรให้ทำมากขึ้น ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
เกลือเกลือ